กับสบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆเนาะพบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง หลังว่านก็บ่ได้ลงคลิป ช่วง บ่ค่อยลงได้ลงคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ยากพี่น้อง ดำนาเนาะ น้ำบ่มีดอกพี่น้องจูบเอานี่ก็แห้งหมดเลย ตอนนี้ก็ประมาณตีห้ากว่าๆพี่น้อง ดำนา สองคนพี่น้องเอ้ยเพื่อสิแล้วเนาะ เขายังบ่เขียวอยู่พี่น้องดำนาเลยประมาณสองทิศเลย เสียงรถไถเพิ่นหากะขาดพี่น้องแต่ว่าไทยขาดแต่เช้าๆเช้าตูนดำคนเดียวให้บักใหญ่พี่น้อง มาลุ้นว่าสิแล้วตอนไหนตอนเพลหรือตอนเที่ยง สาวตูน
สวัสดีพี่น้อง
ดำนาให้ผู้เดียว
สวัสดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ยอากาศดีๆเช้าๆกระตุนบ่ค่อยดีปานใดดอกเมื่อยดำหน้า
เมื่อยดำนาสองคนพี่น้องให้กระบักใหญ่พี่น้องนี่ ยังบ่ไล่ให้ไปได้พี่น้องยังประมาณ
ให้บักใหญ่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
จนโซ่รถไฟ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ยังหน้าสิบห้าให้พี่น้อง ตั้งตะกร้านำแต่แม่มันเนาะมีแต่ให้ใหญ่ๆ
มาซอยเช้ากระตุนเด้อพี่น้องบ่ไหวเด้อพี่น้อง
เมื่อยแห้งเลย
เมื่อยกลางคืนมาผัดบ่ได้นอน
ลูกชายบ่ค่อยนอนเพราะว่าอากาศร้อนพี่น้อง
ดาดฮ้อนพาลูกชายนอนอยู่เถียงนาเนาะพี่น้องเอ้ย
วีอยู่เมื่อคืน พูนลูกชายนอนอยู่เถียงนาอากาศร้อนพี่น้อง สังเกต บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องสดชื่น
นาข้อยก็บ่ทันได้ล้างดอกตอนนี้ก็ได้
หน้าก็ยังบ่ล้างโพดแต่บ่าวไทยตื่นแต่ตีสี่ครึ่งเลยพี่น้องคาดหน้าให้นี่นะชั่วโมงหนึงพอดี บ่ได้น้อยเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งคือน้อยอันทนอยู่ว่าคาดแล้วโอ้ ดำสองคนสิหายยอกบาด
บ่หายให้ใหญ่กว่านี้ก็ดำมาแล้วพี่น้องเอ้ย หน้าทงนี่มีแต่ให้ใหญ่ๆ
สองทิศพี่น้องสองทิศพอดีมื้อนี้
พอแต่ของใหญ่ๆยาวๆ
ให้หน้าเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็สังเกตท้องฟ้าพี่น้อง
เด็ก
นี่พี่น้องสังเกตท้องฟ้าที่อากาศสิแดดมื้อนี้ ขนาดเมื่อวานแปดโมงยังแดดรอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็แดดคือเก่า สู้ๆเนาะพี่น้องวะกำลังดำงอมๆให้บักใหญ่พี่น้อง สงสารชาวการ์ตูนแล้วลงซอยกันพี่น้องเอ้ย
สงสาร มาทำตามหน้าที่เดี๋ยวนี้
มัดก้าพี่น้องสังเกตมัดก้าพี่น้องป้าดโธ่ ก้าชาวการ์ตูนโคตรโพ สติ
จะเห็นบ่เห็นโอ้
เห็นเห็นพี่น้อง สบายดีพี่น้องกันหน้าเด้อพี่น้องได้ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่แล้วได้สองคน
ตั้งแต่ดำหน้าลงคลิปหอดหาคลิปแล้วบ่
มอนหาคลิปพี่น้องบ่ค่อยได้ลงดอกเพราะว่า
ยากเวียกพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้ลงคลิป
ยากเวียกแห้งช่วงนี้ เมาดำหน้าพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ค่อยว่างช่วงนี้ เมาดำหน้าสองคนเนาะเท่าแล้วเท่าอยากเมื่อบ้านพี่น้อง บ้านใหม่พี่น้องเอ้ย มันฮ้อนนอนหน้าเลย ลูกชายดีตนลูกชายกลางคืนก็ จักเสียงยังกระทึกอยู่ ย่า เด็กน้อยนอนอยู่ป่านะพี่น้องย่านเลย ย่านแนวเฮามองมองบ่เห็นเนาะเหลียวบ่เห็น แต่เมื่อคืนก็มาฮอนเมื่อคืนย่านขนาด ย่านนั้นลูกชายดอกบ่ได้ย่านเนาะผู้ใหญ่นี่ ดำก็ห่างห่างหิ้งไปแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อยเลย ดำหน้าครึ่งเดือนเลยสองคน คนที่สามเออ ยังไม่ทันได้มาดอก ดำหน้า ทั้งหมดสามคนพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เพื่อมันสิลงได้เนาะสายเติบ ชาวการ์ตูนในหน้าในหน้าหน้า ยังว่าทางลาวทางไทยพี่น้อง ชาวการ์ตูนในสองนาคนที่สามกำลังลงมา แต่ว่าอาศัยเฮา ลงแต่เช้าพี่น้อง สองคนเนาะตื่นตีสี่ เกิน ซอยก็ได้หลายเติบ ได้ให้น้อยหนึ่ง
เจ็บใจมากทั้งหมดพี่น้องเอ้ย
ชีวิตเนาะชีวิตต้องสู้สู้สู้
เต้นน้ำนะติ ร้องเพลงกัน
บ่ ไม่ได้ร้องเพลงดอก บ่ได้ร้องเพลงเนาะ
ยังอีกอาทิตย์หนึ่งมันก็จะบ่แล้วเนาะ
แล้วอยู่แล้วอาทิตย์หนึ่ง
หน้ามีแต่ไฮใหญ่
เป็นให้หน่อยได้อยู่เนาะ
อืม
ได้มื้อละให้พี่น้อง สองคนดำ ให้บักใหญ่หนึ่งเพื่อสิแล้ว มัดตาหมด ห้าหกเจ็ดสิบพู้นแหล้วห้าสิบพู้นแหล้วมาหน่อยกะอันนี้มัดใหญ่ ทำสองมัด โอ้ มันยองแล้วนี่บ้าน เจ้ากระสุนสุดหนาเลย เพราะ
บ่ทันได้ครึ่ง
เพราะเพิ่นดำนะเพิ่นดำก้อนเนาะ เป่าไส้
ยังไม่ครึ่งเลย
เป่าไส้ก็ขัดหน้าแล้ว ก็มาดำซอยกัน
หัวกะย้องท้องกับพุ่งพี่น้องเอ้ย ตื่นมาดำหน้าโลด
ไม่ได้ ล้างหน้าล้างตาเลยพี่น้องหมออย่างเดียว
บ่ได้ล้างหน้าบ่ได้ทาครีม
ดำตอนนี้พี่น้องไอ้จอยกับจอยผอมแห้งเลยเลือดแต่กระดูก ยามไปหน้า เดี๋ยวก็ได้พักผ่อนเนาะ อีกอาทิตย์หนึ่งก็ได้พักผ่อนอาทิตย์กว่า
เฮาบ่ไปดำแต่แต่นั่นขุดลงเนาะแล้วยับมาเรื่อยๆเนาะ
แม่นจังน้อยก่อน ดำไปแจกขึ้นมาใหม่เนาะ
อืม
พอเขาสิมาพี่เลยมันยังบ่เมื่อย
เราสิได้ย่างมาพี่ เราเที่ยวออกกะ
แล้วยังอันนี้ก็สิได้เที่ยวก้าก็ละอย่างนะก่อน คนละทีบ เสียงรถไทยดังตอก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 พี่น้องไอ้เขาขาหน้า
ยามหายามนาเพิ่น
เป็นตื่นสวยพี่น้องเป็นขาน้ำลัง ตื่นแต่เช้าเฮา
เพิ่นก็ตื่นเช้าอยู่น้ำหลังเฮา
บ่ค่อยเห็นชาวการ์ตูนดอกไก่โพด อยู่ไกลๆใช่พี่น้องเอ้ย ดำหน้ากะ
ปวดขาเบิดคืนนอนเมื่อคืนนี่ยังสิปวดขา
โหแต่
ปวดแล้วเจ้าเต็งขาข่อยพุ่น
นั่นมา นั่นพ่วงบอกอันนั้น
นอนควงเต็งขามือ หัวเมื่อมันละป๊าบขาข่อยสิตีงได้อีกบ่เด้ข่อยว่า
เป็นหน้ากับปวดขาเนาะเนาะ
ปวดเบิดแล้วทั้งขาทั้งแอวบ่ได้ยั้งแล้ว ไม่ก้มอยู่เบิดมื้อยืนจนสิอยู่เบิดมื้อ ขึ้นไปก็บ่ได้พักผ่อนอีก
ร่างกายไม่ได้พักผ่อน
เอาลูกอีกว่าโอ้
เดี๋ยวก็ได้พักผ่อนแล้วบัด พักผ่อน
ยามใดพี่น้อง หน้ายังมีแต่ไห้ใหญ่ๆ
นี่ไงก็น้ำยังพอเศร้าให้ดอก สิบก็ให้ก็สิบกว่ามือแล้ว
รวมทั้งตะกร้ากันยังอีกสิบกว่า
สิบกว่ามือแล้วแล้ว มันดำบนให้กัน
โอ้คันซ้ำนี่ก็สิมื้อละให้บ่ ตะกร้าก็ให้น้อยอยู่เฮ้ย
อย่างไร มันก็สิว่าสิบมือก็เอาแหละ
บ่ฮอด
เจ็ดแปดมือ
ก็สิบืนใส่อาทิตย์หนึ่งนี่นะเดี๋ยวนี้นะ
มันมันติด
ก็บ่ได้ ไปฮอดสิบมื้อก็ได้เด้อ
บอกมันติดนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวดอก
แล้วก็ถ้าเบิ่ง ก็สิบืนใส่อาทิตย์
ตรงนี้ก็จะได้ให้เดียวจ้ะ
ให้เดียวนี่แหละหมู่
มันได้ให้ให้เดียวมันก็พอแล้วแล้วอาทิตย์หนึ่ง มันได้ช่องให้ใครอยู่ได้
ก็เอาให้ตะกร้านี่แถมมันยังวะ
ก็มันหน่อยโพด
หน่อยก็แถมกัน ก็ได้ลดไปน้ำ
ให้แต่มีน้ำแล้วเปิดแต่ละดับโลก ให้ตะกร้าเพื่อมันสิเกิด
บ่พอแล้วก็ลดใส่
แต่แล้วอันนี้ก็ยังเศร้าอยู่
แล้วยังวะ
มันก็ได้
แย่งตื่นแต่เช้าเอา
ตื่นเช้าออกได้
เล่งมันแล้วนอนหน้าลายต้นลูก หอนปานนี้ยัง
เดี๋ยวจะน้อยก็ ล้างหม้อของเพิ่นจะน้อยก็ งานลงมากเลย เพิ่มกันอีกนอนนี่
โอ๊ยแมงใหม่อันนี้กัดหูแต่เช้าแต่เด็กแท้
แม่งไม่ยัง
แมงใหม่หัวควายแมงยีน
อืมคนอยากตกบ่
สิว่าพ้นจากตกนะ หาพ้นมานี่ตั้งแต่ดำนา
สองทิศ
สิบสี่มือมือที่สิบห้ามือนี่พี่น้อง ถ้าพ้นนี่บ่ตกจักเทื่อ
ครึ่งเดือนแล้วด้านหน้านี่
เครื่องเดือนแล้วสิบห้ามือนี่
อ่า ด้านหน้าจะเป็นเดือนมั้ง
อืม
ปวดโอ้
ครบรอบเลยเด้นี่วันที่สิบห้าวันวันจันทร์เฮ้ย สองจันทร์นี่สาม เริ่มวันจันทร์
สองจันทร์นั่นแหละถึงแล้ว นั่น
จันทร์ที่สามมือ
จันทร์ที่สามวัน
อืมก็เป็นสิบห้าเฮ้ย
แต่สักเอ็ดแล้วจันทร์ที่สามจันทร์ที่สาม
สิบห้ามือนี่ ดำหน้ากับลงเพลงไปโหลดน้องเอ้ย บาดเพิ่นก็ขึ้นเองเพิ่นดอก
ดำยังงามก็ได้เนาะดำหน้าสิ แล้วถึงจะงามกว่าคนใหญ่
สูบน้ำคู่มือเขาจะดำหน้ามัน บ่เคยว่าสิ ได้ดำ เหนี่ยวเทวดาจักเทื่อ
ใช้งบน้อยเนาะ น้ำมันหมดเสียสิบลิตร เดี๋ยวนี้หรือบ่ได้ยินพี่น้องวะ
ได้ยินอยู่บ่จมยังอยู่ ถ้ากระตุนจมยัง บ่ได้จมดอกน้อยว่าบ่ดังเมื่อย
บ่ได้ยินดอกไก่ปานนี้
ไปพี่
ฮะ
มาไว้เรื่องพี่
ปานยังยาเลย มันพอแล้วปานนี้ ปานนี้ก็พอตัว